เมื่อเวลารถติดนะครับ ก็จะมี รถ แทรกซ้ายแทรกขวาออกนะครับ เพื่ออยากให้เร็วนะครับ แต่ว่าถนนมันก็เป็นเลนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไปข้างหน้าก็ต้องมาแทรกขวาเข้าอีกนะครับ แต่คนก็จะไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเอง ไปได้นิดหน่อยนะครับ ก็จะแทรกซ้ายแทรกขวา เพื่อที่จะให้ตัวเองไปได้นะครับ ในเมื่อถนนข้างหน้ามันเป็นถนนบีบเข้าเลนเดียวนะครับ นี่นะครับ เช่นรถคันขาวคันนี้นะครับ ออกซ้ายไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปขอเข้าอีกนะครับ ดูนะครับ เราต้องใจเย็นนะครับ การขับรถบนท้องถนน เมื่อรถติดมีช่องจราจร ติดขัด หรือบีบให้ใช้เลนเดียวนะครับ เราอย่าไปเปิดเลนสามเลนสี่นะครับ สุดท้ายมันก็ต้อง มาเข้าเลนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ต้องฝากด้วย ถ้ามันไปได้เขาก็ไปหมดแล้ว อันนี้มันไปไม่ได้ ก็ต้องไปอยู่ดี เราต้องใจเย็นๆนะครับ บนท้องถนน อันนี้มี หมูทอด ข้างถนนอร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามปั๊มเชลมาบยางพรนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะกินได้ โอ้โห คันนี้จะไปไหน เข้าปั๊มนะครับ สงสัยจะปวดเยี่ยวอดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ถนนมาบยางพรตอนนี้ รถติดมากเลย เวลาเก้าโมง คนจะไปทำงานนะครับ คนไปทำงาน คนออกกะมานะครับ ตอนนี้ก็ขี่กันสองเลน ปกติเขาให้ขี่เลนเดียวนะครับ ถนนเส้นนี้ ตอนนี้ไปสองเลน มันก็ทำให้รถติด ไปไม่ได้นะครับ ถ้าขี่เลนเดียวมันก็ไปได้กันสบายนะครับ อันนี้เกิดจากคนนะครับ ถนน เขาสร้างมาให้ใช้เลนเดียว แต่อยากไปสองเลน ก็เลยทำให้รถติดนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ